เป็นร้านเล็กๆ น่ารักที่ยังใช้เตาถ่านผัดข้าว จะคั่วเส้นก็ดี จะผัดข้าวก็เด็ด กลิ่นหอมลอยไปถึงหน้าร้านเลย กับร้านนี้เลยครับ คั่ว BKK ถนนเจริญกรุง ตัวร้านตกแต่งน่ารักมาก ได้ feel แบบกลับไปกินข้าวบ้านอาม่า มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆ ดีไม่แพ้อาหาร จัดมา signature จานแรก ผัดงอแง ชื่อน่ารักเนอะ ใช้เตาถ่านคั่วด้วยไฟแรง ใส่เส้นใหญ่เต้าหู้กุนเชียงกุ้งแห้ง ปรุงรสมาดี คั่วมาถึงหอมกลิ่นกระทะ สีสันหน้าตาตรงปกไม่จกตา จานเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ข้าวคั่วพริกเกลือเบคอน กลิ่นหอมมากกว่าตัวเช่นเคย คั่วมาแห้งข้าวล้วนไม่แฉะ ได้ถึงรสชาติพริกเกลือจัดจ้านสไตล์ไทย กินพร้อมเบคอนชิ้นใหญ่ๆนะ จานนี้คือดี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทข้าวผัดกุนเชียงเตาถ่าน จานนี้เป็นเมนูใหม่ ผัดมาหอม ข้าวเลี้ยงเม็ด กุนเชียงหั่นเตานุ่มหนึบผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดี จานนี้หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ของทอดร้านเนี้ยน่ากินหลายอย่าง จัดมา สาม จานซาลาเปาลาวาไข่เค็มเยิ้มๆ กรอบนอกหวานมันข้างใน อร่อยลูกเดียวไม่พอ กุ้งทอดถุงทอง กรอบกระบาลลั่น เหยาะน้ำจิ้มบ๊วยหน่อยอร่อยละ มันโถทอดหักตรงกลางและใส่นม อืมกรอบนอกนุ่มในเคี้ยวอย่างเพลิน เกือบลืม น้ำซุปมะนาวดอง อร่อยเหมือนฝีมืออาม่า ที่สำคัญขอเติมฟรีได้เรื่อยๆ ตัวร้านเป็นตึกแถวห้องเดียว อยู่ปากซอยเจริญกรุง เจ็ดสิบสาม ร้านเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม ห่างจากเอเชียทริกเพียง หนึ่ง กิโล วันนี้นูและเพจใช้แต่เงินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ